ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์ประจำวันจันทร์ที่ 24 ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 30 ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุ9จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเรามาเริ่มกันเลยนะครับชาวราศีสิงห์มีดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับก็คือดาวพระพุธเนาะณตอนนี้วิ่งเข้าไปอยู่ในราศีธนูแปลว่ากระดุมพระวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะการงงการเงินก็มีเกณฑ์ที่จะงอกเงยมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองคิดอะไรยังไงก็มีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองเป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วดาวพระพุธในช่วงของสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์เสวยมหัทโนแห่งฤกษ์ซึ่งเป็นฤกษ์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยถ้าท่านใดเองนะครับ มีช่องทางในเรื่องของการหาเงินหาทองในลักษณะต่างๆก็ลงมือทำนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะครับกระดุมพระปุตตะยังหมายถึงรายได้2รายได้3ช่องทางในการหาเงินในลักษณะต่างๆมีโอกาสที่จะสำเร็จค่อนข้างที่จะสูงเลยนะก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์การเงินของคุณก็มีเกณฑ์ที่จะงอกเงยขึ้นมานะเอาละเดี๋ยวเรามาดูดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองเองก็ช่วงของสัปดาห์นี้ก็ถือว่าสวยงามอยู่นะครับเขาเรียกปัตตนิวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกมะ นะก็แปลว่า คนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ครองที่เกิดจากผู้ร่วมงานสายงานเดียวกันทำงานเดียวกันนะเครือข่ายงานเดียวกันนะครับลักษณะประมาณนี้นะแล้วก็จะเป็นช่วงที่บางคนก็ขยันขันแข็งเกี่ยวเรื่องของการขายขนมจีบในลักษณะต่างๆนะถูกอกถูกใจใครก็มีเกณฑ์สำเร็จนะครับเพราะว่าตอนนี้ดาวพระศุกร์เดินดีนะดาวพระศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพฤษภเนี่ยไปอยู่ในภพดีเรือนดีก็ถือว่าเป็นจุดที่ให้คุณก็มองว่าเรื่องของความรักเนี่ยค่อนข้างที่จะสดใสและไม่มีดาวอะไรเป็นเล็งเลย นะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะเกี่ยวกับเรื่องของความรักความรู้สึกแต่อาจจะมีในเรื่องของจินตนาการนิดนึงว่าจะอยากจะได้คนที่รวยสวยเก่งอะไรแบบนี้เพราะเป็นอิทธิพลของดาวพระเกตุที่เข้าไปครอบงำ นะครับนะเข้าไปครอบงำเขาเรียกว่าราหูทรงยศนั่นแหละนะครับก็เลยบางทีก็อาจจะทำให้เรานะมีจินตนาการเกี่ยวเรื่องคู่พอสมควรแหละนะครับนะก็จินตนาการก็ถ้ามันไปไกลมากก็ฉุดลงมานะอย่าให้มันไปไกลเกินไปนะก็ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ขอให้รู้เถอะว่ามาจากอิทธิพลของดาวพระเกตุแต่โดยแล้วภาพรวมถือว่าดีฮะนะเพราะดาวพระศุกร์ก็ไปอยู่ในภพเรือนที่ดีก็เป็นจุดที่มีความสดใสเกี่ยวเรื่องของความรักนะครับสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วก็สามารถปรึกษาหารือเกี่ยวเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับเพื่อให้อยู่ได้นะว่าเราจะทำอะไรยังไง นะฮะเพื่อให้ชีวิตวิถีชีวิตเราดีขึ้นปรึกษาหารือกันในลักษณะต่างๆถือว่าเป็นจังหวะที่รับฟังซึ่งกันและกันและเป็นจุดที่ให้คุณนะครับก็ถือว่าดีนะการเงินดีความรักดีนะครับแล้วก็ ดาวการงานล่ะ ก็กัมมปุตตาก็แปลว่าการริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าก็ถือว่าดีนะเพราะว่าตอนนี้ตนุรักษ์เองก็ได้ตำแหน่งนะครับอุดมเกณฑ์ด้วยนะครับเกี่ยวในเรื่องของการทำนู่นทำนี่ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับนะก็มีการริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆนะฮะคิดอะไรยังไงก็ให้อยู่ในกรอบของความเป็นไปได้ด้วยนะครับบางครั้งอาจจะเป็นในเรื่องของจินตนาการมากเกินไปบางครั้งก็อาจจะทำให้เราเครียดได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าอยู่ในกรอบของความที่เป็นไปได้เนี่ยผมมองว่าสำเร็จนะสำหรับชาวราศีสิงห์ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงก็ดาวเจริญการ เงินดีความรักดีการงานดีเดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับนะดาวเจริญอริไม่มีปัญหาอันนี้ดูแล้วไม่มีปัญหานะครับเขาเรียกว่าเป็นคนที่เก่งสามารถแก้ไขปัญหาเป็นที่พึ่งพาอาศัยของคนรอบข้างได้ก็ถือว่าศักยภาพดี นะอาจจะมีในเรื่องของมรณะมาอยู่ในเรื่องของปัตตนินิดหน่อยก็เป็นเรื่องของความกังวลเกี่ยวเรื่องของ สุขภาพของคนรัก คู่ครองก็ได้ส่วนหนึ่งนะครับหรือมรณะไปอยู่ในเรือนของปัตตนิบางคนเนี่ยเพิ่งจีบกันใหม่ก็อาจจะเป็นโรคคิดถึงนะครับเขาอาจจะมีเหตุต้องไป จากกันไม่ได้เจอกันในลักษณะต่างๆก็จะคิดถึงได้นะครับนะบางคนเองก็อาจจะบางคนอาจจะเก็บกดนะถ้าบังเอิญปีนี้ดาว พฤหัสเป็นกาลกินีเนี่ยนะครับก็อาจจะอึดอัดเกี่ยวเรื่องของคู่สัญญานิดหน่อยนะเพราะว่ามรณะมาปัตตนิเนี่ยนะครับมันอึดอัดที่มีสาเหตุมาจากคู่ครองได้เช่นกันแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยถือว่าให้คุณมากกว่าให้เสียนะครับแต่ก็แน่นอนนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็ต้องระมัดระวังหน่อยหนึ่งนะครับและในช่วงนี้นะครับดาวพระจันทร์เดินตั้งแต่นะครับราศีกันเนาะไปจนราศีธนูเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องยุ่งๆเกี่ยวเรื่องของการเงินนะครับเพื่อนฝูงสังคมนะแล้วก็ญาติพี่น้องรวมทั้งบุตรหลานบริวารช่วงนี้อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะก็คือเป็นกลุ่มครอบครัวนะครับนะก็บางคนก็อาจจะหงุดหงิดได้เหมือนกันเนาะถ้าเกิดบุตรบริวารไม่ได้ดังใจนะอันนี้ก็พยายามเขาเรียกว่าพยายามเข้าใจซึ่งกันและกันนะแล้วก็คอยตรวจเช็คตรวจทานเกี่ยวเรื่องของบุตรหลานลูกหลานในลักษณะต่างๆนะไม่ให้ทำอะไรที่มันเกินเลยออกนอกกรอบอะไรประมาณนี้จนเกินไปนะแค่นั้นเองก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าดาวพระจันทร์ท่านเป็นดาวเล็กนะให้ผลก็ให้ผลแบบจุกจิกจุกจิกก็ไม่ได้ให้ผลแบบหนักหนาสาหัสนะครับถ้าไม่มีดาวที่แบบเกิดคาดตั้งรับในดวงชะตาแล้วเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรมากนะก็เป็นเรื่องของความจุกจิกอารมณ์รู้สึกนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะครับนะเอาละนะครับนะก็ต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับดาวค่อนข้างจะเดินดีเพราะในช่วงสัปดาห์นี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะเพราะว่าดาว ติดพิษมีแค่ดาวอังคารเองที่ติดพิษแค่วันจันทร์นะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรละนอกนั้นก็ ปลอดโปร่งโล่งภัยแล้วก็เข้านวังปู่เอกก็วันอาทิตย์นะก็ส่วนใหญ่จะเป็นเลิกกลางๆก็ไม่มีอะไรนะให้หวือหวาสักเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องของปกติเท่านั้นเองนะครับก็ทำอะไรก็อย่าประมาทในลักษณะต่างๆก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณ สนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่ชอบนะครับ ภาพมงคลเสริมฮวงจุ้ยต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตกแต่งบ้านตกแต่งโรงแรมนะฮะก็สามารถติดต่อไปที่ร้านต้นทองแกลเลอรี่ได้นะครับตามเบอร์นี้เลยนะครับ 062 947 4428 นะครับผมครับสวัสดีครับ